อ๋อเด็กน้อยเล่น ถลายลงมา <laughs> โอเคเจอ จะไปหาลูกชาย อยู่หมู่บ้านนี้ค่ะ หมู่บ้านเดียวกันกับคุณลานนี้ เผื่อเขามีเรื่องโทรศัพท์ ก็จะได้ไปหากัน ให้ช่วยให้ลูกชาย ช่วยทำโทรศัพท์ให้เขาซื้อใหม่ แฟนเขาซื้อโทรศัพท์ให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์
Mm, så Kasper, fy fan vad kallt. Mm.
หนาวพ่อใหญ่บอกหนาวหนาววัววัว
Ja, aldrig sett.
Nej, jag har aldrig sett det jag heller.
ไอ้ ไอ้
Ja.
กินไก่นะเพื่อนๆกับลูกชายวันนี้ นะเอ๊ะ
Du jobbar tillsammans med Annabelle då?
Ja.
Och Peder.
มานี
Ja.
Men Peder jobbar väl inte så mycket?
คนสวย
Nej. Ja. Varsågod.
Peder jobbar väl inte så mycket?
Nej, han nästan där. Ja, du, du tog med kampanj, kampanj
อ่า
Peder är i skolan.
sen också.
ไม่ได้เอาอะไรมา วันนี้วันจันทร์ไงลูก
Ja.
เอา
Ja.
Du har ingen kniv?
คุณหลาน
Jo, jo.
Jag tar gärna en kniv igen.
Va?
Jag tar gärna en kniv igen.
ปฏิฆากับลูกชายค่ะ มาไอก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับมณีรัตน์
Mm.
ก็เลยแวะมาเผื่อมณีรัตน์จะมี โทรศัพท์
Ja, det bör ju vara betydligt ljusare nu.
จะได้เอามา ให้ดูดูแล
Ja, fan. Jag tycker mycket, mycket längre
โทรศัพท์ให้
Ja.
där.